ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทสำหรับคืนนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องเถนใบลานเปล่าคำว่าเถนแม่นลานเปล่าก็หมายความว่าเป็นผู้ทรงพระไตรปิฎกก็คือเรียนรู้มากรู้พระไตรปิฎกแต่ปาก แต่ว่าจริยาไม่เคยประพฤติตามพระไตรปิฎกแต่ความจริงเรื่องนี้ก็มีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าเหมือนกันไม่ใช่มีแต่สมัยนี้หรือว่าไม่ได้มีแต่สมัยพระพุทธเจ้าสมัยนี้ก็มีเหมือนกันเรื่องราวที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสมีดังนี้ตามพระบาลีท่านบอกว่าเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระพาคาจ้า ทรงประทับอยู่ในพระเชตวันแล้วก็ทรงปรารบพระเถระที่มีนามว่าโปริธาขอโทษนะโปธิละโปธิละตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าโยคาวเวเป็นต้นเนื <c oughs> ้อความก็มีว่าท่านเรียงหัวข้อบอกว่ารู้มากแต่เอาตัวไม่รอด หรือว่าพูดตามภาษาไทยว่ามีความรู้ทุ่มหัวแต่ตัวไม่รอดไอ้อย่างนี้มีมากฟังแล้วก็เดี๋ยวก็มาพูดทีหลังเป็นข้อคิดเรื่องนี้สั้นๆท่านกล่าวว่าพระอนนท่านบอกอย่างนี้วันดังได้สดับมาแล้วแดกแบบนี้อย่างนี้คือพระอน,นุนในเวลาที่ท่านจะพูดอะไรท่านใช้คาบเอวมเมสุตังเอกังสมัยยังพระกวา ว่าเขาพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าสรนตัสว่าอย่างนี้ท่านไม่ได้บอกว่าฉันรู้อย่างนี้ฉันเป็นผู้วิเศษอย่างนี้แล้วก็พระอนุนี่กหมนกันเป็นพระที่มีความรู้มากทรงพระไตรปิฎกได้สดับคําสอนจากองค์สมเด็จรรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรง <c oughs> ที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นพระวุสูตรคือสดับมาก จำได้มากแต่ว่ามีความประพฤติดีไปที่ไหนก็มีแต่การถ่อมตัวไม่ยกยงไม่ยกตนข่มท่านนี่เป็นจริยาของพระที่ดีแต่ว่าตรงกันข้ามกับพระโปธิละพระโปธิละนี่สมัยก่อนทาไมเด็กเทระเทระเข้าเปพระผู้ใหญ่ เดืพระโพธิละมีเชี่งมีความรู้ท่มหัวเอาตัวไม่รอดคําว่าตัวไม่รอดก็หมายความว่าไม่พ้นอบายภูมิอันนี้สําคัญต้องคิดนะตามพระบาลีท่าบอกว่าดังได้สดับมาพระโพธิละนั้นเป็นผู้ทรงพระไตรวิฎกในพระพุทธศาสนาคือในศาสนาพระเจ้าเจ็ดพระองค์ นี่หมายความาเกิดแต่ละชาติเนี่ยความทรงจําดีมากสามารถทรงเพื่อตรีดกได้คือว่าในระหว่างที่พระพุทธเจ้าเจ็ดองพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดมาแล้วทุกชาติที่ท่านเกิดทันพระพุทธเจ้าท่านมีความทรงจําดีคือมีสัญญาดีปัญญาน้อย ให้สัญญาแลแ้วแต่ความจําจําแล้วก็ไม่นําไปประพฤติปฏิบัติไม่ได้มีปัญญาที่จะไปใช้ใเกิดประโยชน์แล้วก็ในแต่ละสมัยก็เป็นอาจารย์ครูสอนธรรมคือสอนพระไตรปิฎกกับรรดาพระห้ารอยรูปมาในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอ,อันนี้ก็เหมือนกันถ้า,าเกิดในระหว่างนี้ แล้วก็ใช้ความดีที่ปัญญาดีเคยทรงพระไตรปิฎกมาก็มาเป็นพระทรงพระไตรปิฎกอีกแล้วก็มีลูกศิษย์ทุกหารวมทั้งแล้ว500ลห้าร้อยรูปหมายความโรงเรียนที่ตั้งสอนน่ะพระจะต้องมีจำนวนเต็มห้าร้อยรูปอยู่เสมอเป็นบริวารคือเป็นลูกศิษย์แต่ไดาบอกว่าพิสูจน์นี้ย่อมไม่มีแม้แต่ความคิด ไม่มีแม้แต่ความคิดว่าเราจะทำสลัดออกจากทุกข์แก่ตนเราจากยังเธอให้สังเวชที่เป็นความดำริขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงรู้ว่าพระโพธิละเป็นผู้ทรงพระเตวีดกแต่ว่ามีแต่สัญญาขาดปัญญาอย่าลืมนะ สอนใครก็สอนสอนตามแนวเห็นพระไตรปิฎกก็รู้สึกว่าสอนดีไม่แยกแนวสวรรค์มีไหมท่านบอกว่าพระไตรปิฎกยืนยันว่ามีพอมาโลกมีไหมพระไตรปิฎกยืนยันว่ามีนิพพานสูญไหมนิพพานไม่สูญนิพพานนางประมังสูญอย่างนิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยิ่งหมายความว่างจากความชั่ว มานะทิฏฐิไม่มีความชั่วนิดหนึ่งไม่มีนิพานนางประมังสุขขังนิพานเป็นสุขอย่างยิง่งถ้านิพานมีสภาพศูนย์นิพานก็ไม่มีคำว่าสุขเพราะว่าไม่มีอารมณ์รับสัมผัสการที่รู้ว่าสุขต้องมีอารมณ์รับสัมผัสในเมื่อมีอารมณ์รับสัมผัสสภาพนั้นไม่ศูนย์แต่ว่าจิตศูนย์จากความชัว่วจิตครบแต่ความดีจึงมีอารมณ์เป็นสุข ท่านบอกว่าจําเดิมตั้งแต่นั้นมาสมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าย่อมตรัสกับพระเทระคือโปธิระา่าในเวลาที่ท่านโปธิระเข้ามาหาเข้าเข้ามานำบัสก,การเข้ามาเฝ้าพระพุทธเจ้าก็ทรงเรียกว่ามาเถิดคุณใบลานเปล่าหรือว่ามาเถิดพระเทระผู้ทรงใบลานเปล่าให้คําว่าเถนเนี่ยเทระก็แปลว่าพระผู้ใหญ่ ถ้าเทนนะคือใช้นอนูสะกดก็แปลหัวขโมยถ้าใช้รอเรสะกดทอสระเอทอถงรอเรสะกดเ้าเป็นแปลเทนตัวนีน้แปลผู้ใหญ่เพราะพุทธเจ้าก็ส่งยู่เตือนให้รู้สติเวลาที่ขั้นแท่งกัไปเฝ้าบอกนี่พอเทนไม่รันเปล่าเชิญมานี่ได้เชิญมาเถิดเจ้าพอเทนไม่รันเปล่าวเวลาที่จะกลับพระพุทธเจ้าก็ส่งตัด ว่ายังไงคุณไปลานเปล่ากลับไปหรือหรือว่าเทนไม่ลานเปล่ากลับไปหรือหรือว่าเทระไปลานเปล่ากลับไปหรืออ้าจงไปเถอดที่มีความสุขไปเถอะคุณไม่ปลานเปล่าไปเถอดเทนไม่ลานเปล่าแล้วก็ท่านบอกว่าแม้แต่เวลาที่พระเทระลุกไปก็ตัดว่าคุณไปลานเปล่าไปแล้วหรือพระโพทิละนั่นโดนเขาหลายรอบ จึงมานั่งคิดในใจว่าเอ๊ะเรานี่ก็มีการศึกษาดีอย่างนี้นี่นะสามารถทรงพระติบิดกได้พร้อมทั้งอัตกถาคำว่าอัตกถาคือว่าคําสอนพระเจ้าทรงเรียกว่าบาลี <c oughs> นี่คำอธิบายพระติบิดกที่อธิบายออกมาก็มีความว่าใจเรียกว่าอัตกถาแล้วก็สามารถสอนทำกับบรรดาวิสุทธ์ั้งห้าร้อยรูป และในพระห้าร้อยรูปเนี่ยมีด้วยกันถึงสิบแปดคณะใหญ่แต่ว่าทำไมสมเด็จพระผู้มีพระพาอเจ้าจะเรียกเราเนืองเนืองบ่อยๆเห็นหน้าไม่ได้เห็นหน้าทีไรก็เทนไ่ลานเปล่า,ลามาแล้วหรือเทนไ่ลานเปล่า,ปลาไปแล้วหรือเป็นอย่างนี้เสมอท่านก็คิดว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นสมเด็จพระผู้มีพระพาอเจ้ายังเรียกเราอยู่เนืองเนืองว่าคุณใบลานเปลา่า ท่านคนจะคิดอย่างนี้ว่าเพราะว่าเราไม่มีคุณวิเศษนี่ก็หมายคว่าเรามีแต่ความรู้ในตัวหนังสือแต่เราไม่มีคุณธรรมวิเศษคือไม่มีฌานเป็นต้นแน่แท้ในความจริงก็เป็นอย่างนั้นท่านทรงพระตวิดกตามสัญญาที่จำแต่ปัญญาหรือวิทยะ คือปัญญาก็ดีความเพียงก็ดีที่จะทำจิตให้ว่างและระงับจากทิวรนห้าประการแม้แต่ชาญเบื้องต้นคือปฐมฌานก,ก็ไม่มี <c oughs> <c oughs> นี่เราบรรดาเพื่อนวิสุทธิสมณเณรจำให้ดีนะ <c oughs> ถ้าแม้แต่ฌานก็ไม่มีมีหวังลงนรกแน่นอนไอการที่จะเรียนรู้มากๆว่าไม่มีการคุ้มตัวได้เลย ถึงแม้มีชาญโลก,กีก็เป็นกันแต่มีชาญโลก,กีอย่างว่าทวัทัาก็ยังลงนรกเลยนี่ไม่มีอะไรเลยก็ไปเบ่งกับเขาว่าชั้นเรียนจบชั้นนั้นชั้นนี้ชั้นเรียนจบเพื่อแต่ปโยชนชั้นเรียนจบอัตถกถาไม่มีใครสามารถจะสู่ชั้นได้ตัวนี้เป็นมณะกิเลสนั้นบรรดาท่านทั้งหลายที่ได้นักธรรมตรีได้นักธรมโทได้นักธรรมเอกเรือว่าเป็นปร,ริยน แ้ได้ปณิญาก็จงดูตัวอย่างพระโพธิละพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงยกย่องสรรเสริญกับทรงตำหนิทำไม่รู้สึกตัวว่าไอการรู้แค่หนังสือไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนอกจากจะมีมานะกิเลสถ,ถ,ถือตัวถือตนทำตนให้เป็นคนเลวเอ้ยตัวอย่างคงจะมีเยอะนะในสมัยพระพุทธเจ้า ในสมัยนี้มีหรือเปล่าแต่ว่าพระโพธิลันี่แทงคนดีนะถ้าไม่ฝืนพระไตรปิฎกแต่ว่าไม่ปฏิบัติตามพระไตรปิฎกต่เอา,เอาที่ว่าไม่ปฏิบัติตามเพราะศีลคงจะมีแต่สมาธิในขั้นฌาสมาบัติไม่มีอริยมรรคผลไม่มีก็เจ้งกันคนเท่านี้นะต่อมาท่านบอกว่าท่านมีความสังเวชเกิดขึ้นกับตัวเอง รู้สึกสลดใจสังเวชเนี่ยสลดใจจึงคิดว่าบัดนี้เวลานี้พระพุทธเจ้าทรงติเราอย่างนี้เราจะไปสู่ป่าไม่เอาแล้วอยู่บ้านอยู่เมืองไม่เอาแล้วเป็นครูเป็นอาจารย์ใครเขาไม่เอาแล้วเราจะไปป่าและก็ไปทำสมณธรรมทำฌานให้เกิดขึ้นตัดกิเลสที่เป็นสมบทเฉตประหารอย่างเร็ว ยังไงยังไงชาตินี้ต้องเอาอาราหันให้ได้เกิดมีอารมณ์ดีขึ้นมา็นไหมายความอารมณ์ที่เป็นอกุศลถอยหลังกุศลเข้ามาแทรกใจจึงได้จัดแจงบาตรจีวรเมื่อพร้อมแล้วก็ออกไปพร้อมไปด้วยกับพิสุก็ออกไปป่าพร้อมกับบรรดาพิสุลูกศิษย์ที่เรียนทำกับท่านนะ แต่ว่าไปไปที่หลังเขาหมายความว่านี่หนังสือทั้งว่าย้อนดันดันบอกว่าพร้อมนะ้วปรับปี่หลังอันนี้ไม่เป็นเรื่องหมายความลูกศิษย์ที่เรียนเด็กกับท่านจบพระใจวิดกต่างคนต่างก็เข้าป่ากันไปเป็นแถวแต่ว่าท่านโพธิละเพิ่งจะมารู้สึกตัวย่องไปที่หลังไปเวลาใกล้รุ่งอันนี้บรรดาลูกศิษย์ทูกหาที่ท่านไปอยู่ในป่า เมื่อท่านจบพระตวีดกท่านศึกษาพระกรรมฐา,านกับพระพุทธเจ้าท่านเรียนแล้วอย่าลืมท่าเรียนจบพระตวีดกจะเอาดีไม่ได้ <c oughs> ไปศึกษากรรมฐา,านกับพระพุทธเจ้าท่านลาไปลาพระพุทธเจ้าเข้าป่าไปทําแล้วไปอรหรันกั็เป็นแถวเป็นพระขีหน้าศพหมดวิรศศพคือพระอรหรันต์ตอนนี้ก็เมื่อท่านเข้าไปถึงบริเวณป่าไป ที่บรรดาพระสงค์นั่งพักนั่งพักขอนี้นนด้วยกันท่านกำหนดไว้ว่าอาจารย์อาไรบาลีอาจารย์รราารยพระเถระไปสิ้นสองพันโยชน์แล้วบาลเเีนเนี่ยเลอะเทอะเงี้ยใช่สับลงความท่านเดินทางไปไกลแสนไกลถึงที่สุดท,ที่ต้องการจะไปเข้าป่าลึกไอสองพันโยน์เนี่ยผมไม่แน่ใจเดินไปยังไง แล้วก็เข้าไปหาพิสุสามสิบองที่พักอยู่ที่นั่นท่านใช้ถ้ำเป็นที่อาศัยบ้างปลูกกระท่อมน้อยๆเป็นที่อาศัยบ้างเอาไม้ที่หักที่ค้นแล้วมาทาเป็นสลาเป็นที่ประชุมกันบ้างที่นั่นมีสามสิบองค์สามสิบองค์ผู้อยู่ในอาวาสที่ป่าแห่งหนึ่งแล้วท่านโปธิละเข้าไปไหว้พระสังเกเถระคือพระพระสงฆ์ที่เป็นผู้ใหญ่ที่สุด ยังได้บอกว่าท่านพู้เจริญคอรับขอท่านจงเป็นที่พึ่งของกระผมได้เถิดนะดีมากๆลดมณนาิทิถ้าสังฆเถระคือท่านบม่มีอายุมากเป็นหัวนหน้า <c oughs> ท่านเป็นธรรมกถถึกถ้าท่านพระสังฆเถระไปอารหารันเนี่ยจะได้กล่าวคาถาโพธิเล่าว่วานี่ท่านพู้มีอายุอาจารย์ ท่านเป็นนักเทศท่านเป็นทั้งวัตถุท่านเป็นครูสอนธรรมะต่างๆที่พวกผมรู้นี่ก็เรียนมาจากท่านอะไรนะครับที่ชื่อว่าท่านไม่รู้และท่านไม่ทราบที่ท่านต้องการอาศัยผม <c oughs> สิ่งนั้นมันไม่มีความรู้ทุกอย่างองเรียนไปจากพระคุณเจ้าพระคุณเจ้าจะเอาผมไปมพึ่งได้ยังไงท่านโปธิละก็บอกว่าท่านผู้เจริญ ขอท่านจงอย่าทําอย่างนั้นขอท่านอย่างเป็นที่พึ่งกับผมเถิดขอรับ <c oughs> ขอท่านทั้งหลาย,ยอย่าลืมว่าบรรดาพระอราหันต์ท่านไม่โง่นะครับเห็นว่าโพธิรักยังมีมานะทิฏฐิอยู่ก็มกม่อนนี้มีมานะทิฐิถทอเปวไปอาจารย์ใหญ่ตอนนี้ท่านก็นไม่แน่ใจว่าการคลายมานะทิฏฐิเนี่ยจะไปไหวหรือไม่ไหว ท่านก็ต้องทดลองหรือทรมานต่อไปพระเทระเหล่านั้นทั้งหมดท่านบอกว่าล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ทั้งหมดคือขีนศพลำดับนั้นพระมหาเทระคือพระพระผู้ใหญ่ที่สุดจึงบอกว่าสำนักผมเนะี่ยที่ผมเองเนะี่ยไม่สามารถจะสงเคราะห์พระคุณเจ้าได้ยังไงเพราะเป็นครูบาอาจารย์ นี่เป็การหนึ่งความรู้ที่นํามาประพฤติปฏิบัติผมก็เรียนมาจากท่านผมทรง,งช่วยไม่ได้ครับผมไม่มีความรู้พอที่จะสอนท่านได้กุณาไปหาพระองค์อื่นเถอะและท่านก็นส่งไปสโสสำนักของอนุเทระคือพระเทระผู้ใหญ่ที่รองรองลงไปตามที่จะส่งไปคิดว่าท่านคิดว่าพิสูจน์นี่มีมานะเพราะอาศัยการเรียนมาก แม้แต่พระอนุเถระบรรดาพระเทระทั้งหลายที่ลองลองลองมาก็กล่าวกับพระโพธิละว่านี่อาจารย์ผมสอนท่านไม่ได้เรากอรับ <c oughs> ผมมีความรู้น้อยทุกสิ่งที่อย่างรู้มาจากพระคุณเจ้าขอพระคุณเจ้าไปสาพระองค์อื่นเถอะท่านก็ส่งต่อต่อต่อ,ตอกันไปโลมความพระสามสิบรูป ไม่มีใครยอมเป็นครูพระปุถุทิละองค์สุดท้ายบอกก็โตอาจารย์ครับถ้าจะศึกษาจริงๆต้องการที่พึ่งก็มีสมณะเนรผู้ฉลาดอยู่องค์หนึง่งพวกผมเนี่ยมีความฉลาดสู้เนตรองนั้นไม่ได้ในรนี้เมยโยจิตขวบครับแล้วเป็นพระอริยเจ้าเป็นพระอราหันต์แล้วก็เป็นผู้บวชมาไปหาองค์นั่นก็แล้วกัน อรดาพระสงฆ์ทั้งหลายจะส่งไปหาเนนที่บทใหม่ที่สุดจะเรียกว่าบทใหม่ที่สุดแต่ก็เป็นอาหารหันแล้วถ้าไปอรหันาหาแล้วพระเจ้าทรงเรียกว่าพระมหาเทระไปถึงเนนกําลังเย็บผ้าอยู่นาทีพักกลางวันพระเทระนั้นทั้งหลายก็น,านํามานะคนองท่านออกได้โตบายดังนี้ขอโถิวันรีไม่น่าเลย เมื่อพระโพธิละนั้นเข้าไปหาสมณเณรก็มาบอกไปยกมือไหว้ขอร้องพอพระอาจารย์สมณเณรคขรับอาจารย์ได้โปรดสงเคราะห์สมณเณรสงเคราะห์ผมด้วยเถิดช่วยเป็นที่พึ่งผมด้วยเถิดสมณเณรบอกโอ้ตายแล้วอาจารย์ตายจรยิงอาจารย์ท่านพูดอะไรท่านจะเป็นท่านเป็นคนแก่ ท่านเป็นผู้เสูตรเป็นผู้ทรงพระไตวิฎกเป็นครูบาอาจารย์ทำไมอยาขอให้ผมเป็นที่พึ่งผมเป็นไม่ได้เราก็รับท่านโพธิละก็บอกว่าท่านสัตวบุรุษท่านอย่าทำอย่างนี้เลยขอท่านจงเป็นที่พึ่งของผมเถิดสมณีงก็ถามว่าท่านขอรับหากท่านจากเป็นผู้อดทนตอววาวัตผมจะเป็นที่พึ่งของท่านเ,เนยเนรน่นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมา <c oughs> อัมพติระก็บอกว่าผมเป็นผู้อดทนได้แต่สรุโอดทนได้แน่เมื่อได้กล่าวว่าจงเข้าไปสู่ไฟผมจะเข้าไปสู่กองไฟไม่จะตายก็พร้อมยอมหมายความผมโอดทนไ่้สั่งยังไงผพืจะปฏิบัติตามบอกเอาวิ่งเข้าไปโดดเข้ามานั่งกองไฟผมพร้อมอเนีกไปนั่งเชมเิยนยจะทดลองความรัดลดมณทิติ ก็บอกว่านี่อาจารย์ครับนอนสาน้ําถ้าอาจารย์ต้องการผมไม่ที่พึ่งจริงๆกรุณานลงไปในสาะน้ำหน่อยครับแต่ความจริงเวลานั้นท่านโปธิละทมจีวรสองชัน้นจีวรสองชั้นมีความหนักถ้าถูกน้ําจะหนักมากเมื่อสมณเณรสั่งแท่งกละมาณทิฐิยอมยอมแพ้ว่ายอมปฏิบัติตาม เดินลงไปจะลงน้ำจะลงสารน้ำจริงๆพอจีวรจุมนิดเดียวสำเน็นบอกว่าคุณเจ้าครับกลับมาได้ขอภัยด้วยหลังจากนั้นพระสมณเองก็แนะนำให้พระโพธิละจับอารมณ์อยู่นิดคอยฟังให้ดีนะครับถ้าบอกมาเถิดขอรับแล้วกล่าวกับท่านผู้มายืนอยู่ด้วยคำว่าคำเดียวว่า ท่านผู้จเจริญในจอมปลูกแห่งหนึ่งมีช่องโยกช่องจะไม่ดีนะครับในช่องเหล่านั้นเหี้ยเข้าไปอยู่ภายในโดยช่องหนึ่งหนึ่งหรือช่องหนึ่งก็มีเหี้ยตัวหนึ่งช่องหนึ่งก็มีเหี้ยตัวหนึ่งบุคคลผู้ประสงค์จะจับมันจึงอุดช่องทั้งห้าเช แล้วก็เปิดไฟช่องหนึ่งคือช่องที่หกแล้วก็ทําลายช่องที่ 6, หกไมกว้าเฮี้ยมันก็ไปไม่ได้แล้วก็ตอนที่สุดบรรดาเฮี้ยนทั้งหลายเหล่านั้นก็จะอยู่มือเราเก็เหมือนกับไอ้บรรดาช่องต่างๆก็คือทวารนหกท่านจงปิดทวารห้าทวารห้าปิดเสียให้เหลืออยู่ทวารเดียวคือทวารใจ เริ่ม,มเริ่มบริกรรมในใจคือการภาวนาและพิจารณาด้วยในยมีประมาณเท่านี้ความแจมแจ้งจะได้มีแก่ท่านผู้เป็นผู้สูตรพอะโพธิละก็กล่าวว่าเอาละครับพอละครับผมเข้าใจผมจะปฏิบัติตามสั้นสันสัตวรุษผู้มีพระคุณเห็นไหมท่านตัดมานะทิฏฐิมาตนเนอายุเจปี ท่านหมดมณนะจริงๆแม้แต่ยกมือไหวเท่าก็พร้อมทำเ <c oughs> ท่านี้ก็พอแล้วครับผมเข้าใจแล้วจึงใช้ปัญญาอย่างลงชานอย่างชานลงในกระเจก,กายคือพิจารณาร่างกายปรรบสมณธรรมให้ว่าร่างกายนี่มีสภาพเป็นทุกข์มีสภาพไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามันเต็มด้วยความสุกระโรกโศโครก มันไม่มีอะไรส่งตัวรู้พระไตรปิฎกแล้วคล่องตัวมีความเข้าใจเวลานั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทเจ้าจประทับอยู่ไกลร้อยบโยชน์ทอดพระเนตรเห็นพิสุนั้นแลวดำริว่าพิสุนี้ผู้มีปัญญากว้างขวาง,วาง <c oughs> ดูจะเป็นดินโดยบริการใดแลการที่เธอตังต้งตนไว้โดยบริการนั้นนั่นแลย่อมสมควร ยังได้ทรงเปล่งนสมัยไปชพระนรงศรีนะเหมือนกับพระองค์วัพ์อยู่ข้างหน้าแล้วกล่าวว่าปัญญาย่อมเกิดเพราะการประกอบความสิ้นไปปัญญาเพราะการไม่ประกอบคือไม่คิดไม่ค่ควรวนไการประกอบปัญญาจะเกิดเพราะคิดเพราะค่ควรวนเพราะทบทวนหาความจริงปัญญาจะสิ้นไปเพราะการไม่ใช่ ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงือการประกอบถ้าบัณฑิตคือผู้รู้ย่อมรู้ทางสองแพร่งเห็นความเจริญและความเสื่อมขอท่านจงตั้งต,งตนไว้โดยประการที่ปัญญาจะเจริญได้เมื่อสมเด็จพระจอมไตรปรฎศาสนาตัดอย่างนี้ท่านก็คข่ควรตามในสทดท่านกบลุอลาตผลเป็นอริยะบุคคลสูงสุดในพระพุทธศาสนา ที่พมนํำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังก็เพื่อท่านนันหลายจะได้ไม่ประมาทในชีวิตจงอย่าคิดว่าเรารู้จากกระดาษจากหนังสือที่ประเทศจีนเมื่อกจะเรียกอเมริกาว่าเสือกระดาษอันนี้ไม่มีประโยชน์นะครับมันเป็นมานะถือตัวถือตนเป็นนักธรรมเอกเป็นปร,ริญญาประโยคเรียกว่าเป็นเป็นปร,ริญญาอะไรตอะไรก็ตาม อันนี้แต่ถ้าขาดการปฏิบัติถ้าศีลไม่บริสุทธิ์ที่อย่างเดียวลงนรกมีศีลบริสุทธิ์ยังไม่ได้ฌานโลก,กีก็ยังไม่พ้นนรกได้ฌานโลก,กีก็ยังไม่พ้นนรกอย่างเลวที่สุดต้องทําตนให้เป็นพระโสดาบันเราจะเป็นพระโสดาบันได้หรือไม่ได้ไม่สําคัญรักษารลวพระโสดาบันไว้หนึ่งคิดว่าชีวิตนี้มันต้องตาย รายการที่สองมีความครพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ในความบริสุทธิ์ใจและรายการที่สามทรงสินตามสภาวะขตนให้บริสุทธิ์แล้วกับรายการที่สีการกระทําทุกอย่างไม่หวังผลตอบแทนในปัจจุบันต้องการอย่างเดียวคือมรพพานอย่างนี้ถือว่าเป็นอารมณ์ของพระโสดาบันถ้ารักษาไว้ได้ <c oughs> กำลังใจขั้นสุดท้ายคือพระอรหันต์เป็นของไม่ยากเอาดั่บรรดาภาษาวกคคะองสมเด็จพระภูมมีพระภาคกับบรรดาญาโยมพุทธบริษัททัานยานบอกคุณเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิพ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผนผลจงมีแต่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนและเพื่อนพิศุสมเนที่รักทุกท่านสวัสดี